อยู่อาศัยรวมนะพื้นที่ชั้นเหนือขึ้นไป300ตารางเมตรจะมีความกว้างบันไดไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ คือต้องตอบด้วยต้องเขียนให้ชัดเจนกว่านี้นะครับเกิน300ตารางเมตรเนี่ยแสดงว่า เป็นอาคารขนาดใหญ่ก็ได้ เข้าใจไหมเพราะมันเกิน300ตารางเมตรถูกไหมครับเพราะฉะนั้น บอกเกิน300ตารางเมตรแต่ไม่ได้เป็นอาคารขนาดใหญ่ฟังให้ดีนะครับเพราะอะไรครับ เพราะเมื่อเป็นอาคารขนาดใหญ่เนี่ย นะครับมันโดนบังคับด้วยกฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและทุพพลภาพฉบับที่2ครับความกว้างของบันไดเนี่ย ต้องมีราวจับทั้งสองข้าง แล้วระยะความกว้างสุทธิเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า1.50 เมตรครับ แต่ถ้าตรงนี้เขียนว่าเกิน300ตารางเมตรนะครับแต่ที่ไม่ใช่เป็นอาคารขนาดใหญ่ ก็จะถึง 2,000 แบบนี้แสดงว่าไม่เกิน 2,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะครับมันก็ต้องไปดูอีก นะครับว่า300ถึงเท่าไหร่รู้สึกจะอยู่ในกฎกระทรวงฉบับที่55เรื่องบันไดเนี่ยความกว้างน่าจะอยู่ในข้อที่25ของกฎกระทรวง55ต้องเขียน เงื่อนไขในโจทย์เนี่ยให้ชัดเจนกว่านี้ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ความกว้างถ้าไม่เกิน300ตารางเมตรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือเมตร20ก็ได้ ถามว่าเมตร20เนี่ยมาจากไหนก็คือคนหนึ่งเนี่ย60เซน เพราะฉะนั้นเมตร20เนี่ยก็คือเดินสวนกันได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจว่า เมตร20เนี่ยมาจากไหนก็คือคนหนึ่ง60เซนก็เดินสวนกันได้